สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยายเพ็ญมาเข้าป่าค่ะ เพื่อนพามาดูข้าวโพดไม่รู้ข้าวโพดอยู่ตรงไหน เคยมาแล้วหนหนึ่งตอนนั้นอะที่มา ฝนไม่ตกแล้วพามาดู เขาบอกเขาปลูกข้าวโพด ไม่เห็นมีข้าวโพดเลย ดูยาดิ ข้าวโพดเขาอยู่ตรงไหนเนาะ มีแต่ผัก มีแต่ปักอะไรก็ไม่รู้นี่ โอ้โห ข้าวโพดอยู่หมองใดเนาะข้าวโพดนะ อยู่ไหนเนาะ หลังฝนไม่ตก เดินไปกับแกนั้นนะเนาะ โอ้ มีเลย โพดอยู่ตรงไหนก็โพด จะป่ายาง นี่ก็มาปลูกแล้วดิ แซมต้นยาง มีเลยเหรอ โอ้ โอ้ยโอ้ย ปลูกต้นยาง แซมต้นยางแล้ว ดู กะว่าจะมาเก็บขี้เหล็กด้วยนะเนี่ย อีเมโจได้กินหมดเลยอะ่ะ เห็นนะ กินจนไม่เหลืออะไรเลยอะ่ะ นี่ เนี่ย ดูสิทุกคน กินหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ เดี๋ยวจะออกมาใหม่แล้วสวยแล้วทีเนี้ย เนี่ยกำลังจะออกเนี่ย จะเหลือไหมอ่ะ ปลูกต้นยางเขาต่อเลย เห็นไหม แซมต้นยาง อีเมโจได้ กินหมดเลย กินยังไงได้ดีแท้ กินจนไม่เหลือ ตกลงขึ้นสักต้นไหม ฮะ ข้าวโพดขึ้นด้วย ได้กี่ต้น <laughs> ฟักทองฟักทองแง่แก่เหรอ เฮ้ยหลาย ทำไมเห็ดเห็ดปวกไม่ขึ้นแถวนี้วะ ไป กลับ ไอโจได้อีเมโจได้ ยาเต็มเลย แล้วจะปลูกสับปะรดไหมเนี่ย ฮะ ดูต้นยางจะขึ้นสูงแล้วนะ
พูดพูดเอา
กลับแล้วมาดูไม่ได้อะไรเลย ขโมยขโมยหน่อไม้ไปไร
ขโมยก็จะได้จับคอ
<laughs> ก็จะได้จับคอเอาฮะ ไม่ไอเห็ดปวกน่าจะขึ้นเนาะ เนี่ยเห็ดปวกน่าจะขึ้นแถวนี้นะ มันมันทรงเหมือนอะ เนี่ย เนี่ยเข้าไปเหมือนจะมีเห็ดปวกขึ้น ไปเลย หน่อไม้ก็เยอะเลย แน่นเกินเนาะ ต้นต้นมันแน่นเกิน เออต้นเนี้ย เออ จับดูไล่กับโพด ไอ้ยายคนนั้นก็บอกเขาจะขายที่ก็บอกไม่ใครซื้อบอกด้วยเนี่ยบ้านที่บ้านอยู่เนี่ย
นี่ตรงไหน
ที่บ้านตาหังอะไรแต่เออตาอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงไหน
ผู้ใหญ่อะไรที่เคยบอกขายนั่นแหละที่อยู่ตรงเนี้ย ในบ้านเนี่ยเนี่ยบ้านแถวเนี้ยแหละเนี่ย
ขายแพงอะไรนะ
ไม่รู้ บรรยากาศเย็นๆ แต่ดูแล้วไม่มีอะไรเลย กินผักบุ้งฮะ เนี่ยติดกับบ้านยายอ่อนตรงนั้นอ่ะที่เคยเก็บอ่ะเยอะนะ
แล้วเราสกปรก
ไม่ตกกระปรกหรอก
มีแต่กระโปรงเป็นเฟิร์ส
ฮะ
อายเขาเขา โอ้ลงไวใช่ไหม หมดไปสองพันแล้วนะกูอ่ะ
แค่นั้นน่ะเหรอ
เออ
เอออ่ะเอาไป
แล้วใครไปถากให้เขามึงอะ เขาจ้างใครไปถาก
คงคงจ้างคนที่ไหนไปถากละมั้ง
ไอ้ได้ไอ้ใจมันก็ของมันเยอะแยะ
ให้กลับมาอยู่นี่เลี้ยงลูกมึง
โอ้ คงจะมาอยู่หรอกคนใกล้ๆที่ให้มันทำตั้งเยอะตั้งแยะมันยังไม่อยากจะทำเลยมันออกอยู่ไกลๆ ขนาดแถวบ้าน
กูจะทำทางยังไงขึ้นไปได้วะมึงช่วยกูออกหัวคิดหน่อยสิกูหมดปัญญาเลยเนี่ย
ป่าสับปะรดนะนะ
เออ
แล้ว รางน้ำมันอยู่กลางพอดีเลยอ่ะ
เออแล้วมึงทำไงวะมึงคิดช่วยคิดช่วยคิดสิ
ต้องไป
ตรงไหน ป่าสับปะรดไหน
แล้วเขาปลูกยางนะเว้ยเขาไม่ได้ว่าตรงนี้ช่องนี้ตรงกันช่องนี้ตรงกันนะมันมันไม่ตรงกันน่ะ
สักช่อง
ไม่ตรงกันสักช่องเลยอ่ะ
แต่แถวว่าตรงใช่ไหม
เออ
ไอ้เนี่ยเมื่อกี้
แถวว่าตรงแต่ช่อง
แถวขวาง
เนี่ยเหรอ
ไม่ตรง
เออแถวขวางมันไม่ตรงอ่ะ
เออ ไอแนวยาวอ่ะตรงแต่ไอแนวขวางอะไม่ตรง
เออมันปลูกกันยังไง
ก็มันตีล็อกแนวเดียว
ธรรมดาเขาต้องทำให้ตรงนะ
แล้วแล้ว อืมมัน
ไอ้ไอ้
มัน
ป่าเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
อืม
โอ้ฉันก็ยังว่าอยู่ทำไมเขาปลูก
แล้วแล้ว แล้วทำไมเขาไม่เขาไม่คิดทำทางเหรอยังไงเนาะ
ใช่ ทางมันต้องมีทางผ่ากลางไร่ไอ้นี่ปลูกกระต๊อบหรือวิ่งเก็บน้ำยงน้ำยางกรีด
เออ เออไม่คิดทำเลยวะ พวกกูละงง
เขามือใหม่
กูยังเครียดอยู่กูจะหาที่ลงยังไงวะ
แล้วรางน้ำมันเป็นรางน้ำมันจะป่าอยู่หลังบ้านในบุ๊กป่าอยู่ผ่ากลางพอดีเลย
อืม อืม เออผ่ากลางไว้อะ
แต่มันน้ำมันไม่ได้ท่วมนี่
น้ำไม่ท่วมน้ำไม่ไอขังแค่อะไรเราแปะจะตะมันลำบากตรงทางที่จะวิ่ง
เออใช่ไหม
นี่เลยสิ
จะฉีดยาจะทำนั่นทำนี่อ่ะยาก
เออเออ นั่นแหละ
มันเป็นร่องน้ำไอ้นี่
ต้นอันเนี้ยต้นไทรมันเป็นไทรประดับนี่แหละ นี่มันมาอยู่ต้นเดียวมันก็งามมาสิ
เออ
มันก็เย็น
มึงว่ากูจะทำทางตัดยังไงวะ
มีอย่างเดียวคือหาช่องที่ แคบ ที่สุดแล้วก็หาท่อวางแล้วก็รถไถดันปากปาด กบนี่นะแต่ยังว่าแหละร่องน้ำนั่นมันก็ใหญ่เหมือนกันนะ
อืม
เนาะ
อืมไอ้กบไปแล้วแล้วเวลาน้ำมามันจะไม่ ดันขึ้นเหรอวะ
มา